วันนี้นะคะ Fern ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูที่นั่นเอง คุณแม่เขามาดูหลายรอบแล้วค่ะ ถมไปประมาณหลายรอบมากค่ะ ถมไปรอบแรกแล้วก็มีดินสไลด์มาอีกรอบนึง ใหญ่มากกว้างมากเลย เก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง With Fern วันนี้นะคะ Fern ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูที่นั่นเองก็จะเป็นที่ที่แบบว่าเราเพิ่งซื้อที่กันมานะคะ ก็จะไว้แบบปลูกบ้านอะไรอย่างนี้ ก็สถานที่ก็จะแบบประมาณนี้ค่ะของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของเรานะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้มาวัดที่ แต่เขาก็จะมาวัดที่ให้อีกทีนึงนะคะ ว่าถึงไหนถึงไหนจะเป็นที่ของเราก็ กันนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็พาเรามาเดินดูนะคะ ก็อาจจะแบบปกปิดมิดชิดไปนิดนึงอะเนาะ เพราะว่ามันร้อนมากเลยค่ะทุกคน ก็น่าจะประมาณถึงตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน รอเขามาวัดที่อีกทีหนึ่ง กว้างใหญ่ไพศาลเลยค่ะทุกคน เขาก็จะมาวัดที่ให้เราอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าวันไหนเหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าสะดวกมาวันนั้น Fern ก็จะพาทุกคนมาดูเหมือนกันนะคะ คุณแม่เขามาดูหลายรอบแล้วค่ะ นี่ Fern ก็มาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคน ร้อนมาก ยังไม่ได้สร้างเพิ่งแบบเจาะแบ่งที่ไปอะไร เดี๋ยว Fern จะพาไปดูนะคะ ก็คือเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะคะ บ้านเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้เขาก็มีไฟแล้ว เห็นไฟไหม ตรงนี้อาจจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรร นี่ลงข้ามมาก็จะเป็นบ้านของ Fern นะคะ นี่ เรายังไม่แน่ใจนะคะว่าที่ตรงไหนถึงตรงไหน ก็รอของมาวัดที่ให้เราอีกทีนึง วัดไปแล้วรอบแรก แต่ว่าเขาไปวัดของที่อื่นก่อน ยังไม่ได้มาของบ้านเรานะคะ ก็รอมาวัดของบ้านเราตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือเปล่า ก็ประมาณนี้ให้ดูกันคร่าวๆกันไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมีอะไรจะคืบหน้าอีกที เดี๋ยว Fern จะมาอัปเดตให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตที่ดินให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็มารอทางกรมที่ดินนะคะ วัดที่ให้กับครอบครัวเรานะคะ ว่าตรงไหนที่ตรงไหนถึงตรงไหนนะคะ ตอนนี้ทางกรมที่ดินเขาก็จะแบบวัดให้เป็นแบบรอบๆส่วนใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะมาแบ่งเป็นแบบจุดทีละจุดทีละจุด ตอนนี้เราก็รอเขาวัดอยู่ค่ะตอนนี้ แต่ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กับทุกคนอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเรา
อืม
นี่
ของเขานี่ของวินไม่ตก
อันนี้สองเรา อันนี้ของเขาสามงาน สามงานไปถึงนั่นน่ะสายขาว
อ่า อ่า
อันนี้สองไร่เลยเลย
อ่า
คลองสาธารณะยาวเลย นี่หลักหมุดเขาเนี่ย
อ่า
นี่นะข้างหน้าเขาไม่ขายเขาจะทำบ้านจัดสรรนะ
อ่า
อันนี้สามไร่สองงานเก้าสิบห้าตารางวา
หนึ่งที่สอง ที่สาม ที่สี่ที่ห้า ข้างหลังข้างหลังก็ว่าง ข้างหลังตรงนี้ ข้างหลัง
สวัสดีค่ะนี่นะคะก็จะเป็นอีกวันแล้วนะคะ ที่ Fern พาทุกคนมาดูที่กันข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ของเรานะคะเขาก็เริ่มมีการถมที่แล้วนะคะ ตรงนู้นไกลๆตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไล่ถมมาให้ฝั่งเรานะคะ เดี๋ยว Fern พาไปดูรอบๆกันนะคะ นี่นะคะ Fern ก็มาให้พามาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็ใกล้ๆอันนี้ก็จะเป็นที่ของคนอื่นนะคะ อันนี้จะเป็นเขตของฝั่งเรานี่ตรงนี้ยาวตรงไปเลย ตรงนั้นเขาก็จะขุดเป็นหลุมเป็นบ่อ คือทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะเขาก็เริ่มถม เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มไล่ๆถมมาให้ฝั่งที่ของเรานะคะ นี่ วันนี้นะคะ Fern ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูที่อีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ดูที่มานานมาก และคลิปนั้นที่ Fern บอกไปว่าเขาจะถมที่ไล่ๆมาคือแบบ Fern เข้าใจผิด ก็คือฝั่งเขาถมของฝั่งเขาฝั่งเราก็ถมฝั่งเรา แต่ว่าฝั่ง Fern ยังไม่ได้ถมนะคะดูค่ะป่าขึ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว Fern จะพาไปทัวร์ไปดูรอบๆนะคะ รอบนี้คือป่าเยอะมากและลมแรงมาก นี่นะคะก็คือไม่ได้ถมนานมากคือป่าขึ้นรกเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ฝั่งนู้นเขาก็ถมกันหมดแล้วค่ะเหลือแต่ฝั่งเราคือยังไม่ได้ถม มันถึงตรงฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ได้ทำเป็นถนนนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะถมเหมือนกัน ดูป่าขึ้นเยอะมากเลยทุกคน นี่อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะ จนสุดถังสีน้ำเงินก็คือเขตของเรา ก็น่าจะถึงถังถังสีน้ำเงินแล้วก็ลากยาวลงมาตรงป่า ฝั่งนั้นคือเขาถมกันหมดแล้วจ้า วันนี้นะคะก็กลับมาอีกครั้งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ Fern ก็พาทุกคนมาดูที่เหมือนกันนะคะ แต่รอบนี้ก็คือถมที่เรียบร้อยแล้วนะคะเย้ก็คือหลังจากที่วันนั้นที่บอกไปนะคะ ก็อีกวันหนึ่งพ่อก็มาถมที่เลย เดี๋ยว Fern ก็จะให้ดูคลิปการถมที่นะคะพอดีว่า Fern ไม่ได้มาพ่อมา เดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่านะคะค่ะก็ดูคลิปจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ให้ดูถมที่ก็คือเป็นฝีมือคุณพ่ออาจนั่นเองนะคะ คือถมไปประมาณหลายรอบมากค่ะ คือแบบถมไปรอบแรกแล้วก็มีดินสไลด์มาอีกรอบนึงก็จ้างมาให้ถมอีกรอบนึงค่ะหูคือแบบหมดตังค์ไปเยอะมากนะคะ คือแบบหมดไปหลายรอบมากเลย ก็กว่าจะถมที่เสร็จนี่นะคะ ก็เดี๋ยว Fern จะให้ดูรอบๆนะคะ ว่าถมที่เสร็จแล้วมันจะกว้างใหญ่โตขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะนี่ทุกคนเป็นไงถมที่เสร็จแล้วดูสิคะ ใหญ่มากกว้างมากเลยสระน้ำมรกตปะคะเนี่ย <laughs> มาเจาะขุดดินก็คือเจาะฝั่งเรานะคะ คุณแม่นะคะสำรวจใหญ่เลย นี่นะคะก็ประมาณนี้ลึกมากนะทุกคนคือแบบหมูไม่อยากเข้าไปใกล้เลยอะ <laughs> ค่ะก็อาจจะยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะคะก็ให้ดูกันคร่าวๆไปก่อนเนาะก็กว่าจะสร้างบ้านก็คืออีกนานอยู่นะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเนาะใช่ก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้พ่อก็เอาต้นกล้วยมาปลูกแล้วเห็นบอกว่ามีต้นกล้วยต้นมะละกอต้นอะไรเต็มเลยค่ะเขาจะปลูกไว้แบบข้างหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ปลูกไว้กินกันแบบพ่อก็จะทำแบบพวกเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตก็เดี๋ยว Fern จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปก็จะไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะไปเรื่อยๆแต่ว่าแต่ลมแรงมากดูหัวดิฉันสิคะก็เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยว Fern มาอัปเดตให้ใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบาย